โอ้ย ซ่อมสายยางก่อน สายยางแตก มันหนาวหลาย เหยียบ รถเหยียบแตกเลย หาทาง ไฟลนก่อน เอาไฟลนก่อน มันแข็ง มันเข้าบ่ได้ <laughs> ว่าสิมาต่อกันนี่ เอาอันนี้ไป ของเล่นเด็กน้อย มันเป็นท่อพอดี พอดีซุบใส่กันได้ ว่าซั่น ลนก่อน นี่ ซุบเข้าง่ายๆ เลย เอามาซุบใส่กัน โอ้ ตันยาวโพด อ๋อ ได้แล้ว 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 เออ ได้แล้ว เออ ใช้ได้แล้ว บัดนี้กาวหยอดก่อน ที่จริงบ่หยอดก็ได้ ที่จริงไม่หยอดก็ได้นะ โอ้ย กาวก็แข็ง โอ้ บ่ต้องหยอดดอก กาวก็แข็ง เปิดก็บ่ได้ บ่ออกแล้วนะ เนี่ย เรียบร้อยเลย นี่ใช้ได้ปกติ บ่มีฮั่ว ใช่ล่ะ เนี่ย หม่องนี้ ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม